ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจนทำให้โครงสร้างมีปัญหาและความปลอดภัยนะคะ ใช่ เขียวผ่านแสดงว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีและโครงสร้างรถเขียวผ่านนะคะ ไม่เคยประสบภัยจมน้ำเขียวผ่าน ไม่เคยประสบภัยอัคคีภัยเขียวผ่าน การวินิจฉัยผ่าน OBD OBD ก็คือเป็นการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ สภาพรถโดยรวมคือดีดีมากๆนะคะ บอกแล้วว่ารถที่ RegentHome Car เราดีแน่นอนนะคะ
ผมราชันบันทิตานุกูลกรรมการผู้จัดการบริษัท RegentHome Car จำกัดขอต้อนรับทุกท่านสู่โชว์รูม RegentHome Car
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพทนะคะ และ RegentHome Car อีกแล้วนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หลังจากกลับมาจากปีใหม่คลิปแรกของแพทเลยนะคะ ก็มาเริ่มต้นด้วยนะคะ กับการรีวิวถึง 2 คันนะคะ 2 คันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะมารีวิวว่าแต่ละคันนะคะ ประโยชน์เขาการใช้งานเขาแล้วก็ข้อแตกต่างของเขานะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ แต่แพทขอเริ่มคันแรกนะคะ ด้วย Toyota Camry คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2015 นะคะ เป็น 2.0G นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็อีกคันนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ เป็น Honda Accord นะคะ ทั้ง 2 คันเป็นรถมือเดียวเกรด A แน่นอนนะคะ รถที่ RegentHome Car นะคะ เป็นรถสภาพดีเกรด A พรีเมียมเลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกอไม้ค่ะ โอเค แต่เราไปเริ่มด้วย Toyota Camry คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลย
Round one, fight!
คันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมจากโฉมเดิมนะคะ กลับมาเป็นโฉมนี้แต่ในปี 2015 นะคะ เขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ จริงๆมีด้านหลังด้วยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะซีนอนนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมว่ามันจะคล้ายๆกับตัวเดิม แต่ว่าดีไซน์ของเขานะคะ จะถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็โลโก้แบบโครเมียมตรงนี้เลยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ใครๆนะคะที่กำลังหารถนะคะ ราคาไม่ถึง 700,000 นะคะ แต่ได้รถแบบหรูหรานะคะ เป็น feel แบบ CEO เป็น feel แบบเจ้าของบริษัทนะคะ เป็นแบบ feel แบบหรูหรากันเลยทีเดียวนะคะ ก็แนะนำเป็น Toyota Camry คันนี้เลยนะคะ โดยรอบนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะรถเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ โลโก้ของเราก็คือไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีกอไม้นะคะ โอเค มาดูที่ล้ออลอยคันนี้นะคะยางใหม่ปี 19 เป็นของดันลอปนะคะ ขอบ 16 รถสวยมากนะคะ ลูกค้าดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะเขาก็จะเขียน Toyota VVTi ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะ อัจฉริยะยังไงกันนะคะ ก็คือ เป็นระบบสัมผัสนะคะ ก็คือสมมติรถล็อกอยู่แบบนี้ อันนี้ล็อกอยู่นะคะ เพียงสัมผัสแค่นี้นะคะ รถก็จะสามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ ลูกค้ามันเป็น keyless นะอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับตัวนี้ กันสาดนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะรถสีบรอนซ์เงินนะลูกค้าแพทจะบอกว่ามันเป็นสีที่ดูสว่างนะคะ ขับกลางคืนนะคะ ก็คือมองเห็นแล้วก็เป็นสีที่ดูดีดูสง่ามากนะคะ สีที่ขายดีก็จะเป็นสีนี้นะคะ มันสะท้อนไฟเอยหรือว่าแบบความดูดีนะคะ คือสีนี้คือสวยมากๆนะคะ นี่อย่างที่แพทบอกนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีทางด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะคะ 2.0G นะคะ D4S นี่เมื่อกี้แพทเปิดได้จากรีโมทนะคะ ปึ๊บ ข้างหลังนะคะยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงมีครบค่ะลูกค้าไม่มีติดแก๊สนะคะ และไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ ถ้าถามถึงระหว่าง Camry กับ Accord Accord เขาก็จะดูมีความกว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ในความพอดีของ Camry เขาก็มีนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้รถแบบ feel ผู้บริหารนะคะ CEO แต่ราคาไม่ถึง 700,000 นะคะ ลูกค้าคันนี้ป้ายแดงเขาขายกันล้านกว่านะคะ แต่ตอนนี้เราขายกันอยู่ที่ 665,000 บาทเท่านั้น และเป็นรถสวยมือเดียว รถสภาพดี ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ที่นี่เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า ถูกกันครึ่งต่อครึ่งนะคะ ไม่เอาจะทนไหวอะคะปึ๊บ นี่สัมผัสแค่นี้นะคะ เปิดได้เลย ปึ๊บ ด้านหลังกว้างมาก ภายในดูกว้างโอโถงมากนะคะ ลูกค้า Camry นะคะ ภายในนะคะเขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ แล้วก็เป็นสีเบจนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งหมด 1 2 3 4 แอร์แบ็กทั้งหมด 4 ใบเลยนะคะ ลูกค้า ฟิล์มติดและเรียบร้อยนะคะคันนี้นี่เบาะนะคะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในนะคะก็คือในส่วนของเบาะนะคะคอนโซลของเขานะคะก็คือจะเป็นสีเบจนะคะ หรือสีครีมนั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ และพวงมาลัยนะคะ จะเป็นสีเข้มนะคะ หรือสีดำนั่นเองนะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็คือหุ้มหนังนะคะ เดิมแท้นะคะ ลูกค้า ทั้งคันเนี่ยก็คือ body เดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีดัดแปลงนะคะ โอเค 2.0G นะคะ เขาจะมาพร้อมกับลายไม้นะคะ สีน้ำตาล และที่สำคัญลูกค้า มี Wireless Charger นะคะ ตัวนี้ Wireless Charger นะคะ เพียงแค่ วางโทรศัพท์และกดปุ่มนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู แพทไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ถ้าเป็น iPhone นะคะ จะใช้เป็น iPhone 8 ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นอย่าง Android หรือว่าพวก Samsung นะคะ ลูกค้าต้องดูว่าสามารถรองรับชาร์จแบตไร้สายได้ไหมนะคะ แต่ว่าแพทรู้แต่ว่า ไอตัวของ iPhone เนี่ยก็คือต้องเป็น iPhone 8 ขึ้นไปนะคะ แค่วางบนแท่นนี้นะคะ นี่วางตรงแท่นนี้เนาะแล้วก็กดปุ่ม ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย พอดีแพทอะไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาด้วยอะก็เลยไม่ได้สาธิตให้ดูแต่ใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บจะเจอเลยค่ะ Push Start เหยียบเบรกกด Push Start ได้เลย เสียงเครื่องดีฟังชัดนะคะ เครื่องแน่นเครื่องดีช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังหนังแท้เลยนะคะ ลูกค้า มีทั้ง Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวพวกปรับเสียงต่างๆนะคะ เปลี่ยนโหมดนะคะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจอแบบไมค์ดิจิตอลนะคะ เป็นแบบเรืองแสงตอนกลางคืนด้วย แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงกดปุ่ม power เปิดอยู่แล้ว เพิ่มเสียง เสียงดังฟังชัดนะคะลำโพงไม่แตกนะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เปิดแอร์ auto ปุ๊บ อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ สังเกต 19เห็นไหมสังเกตเห็นไหมอันนี้2 อันนี้20 องศา อันนี้18 องศาเห็นไหมอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ ใครที่ชอบร้อนใครที่ชอบหนาวนะคะ ก็แบ่งโซนกันไปนะคะ โอเค ตัวนี้ก็อย่างที่แพทบอกนะคะ เป็นม่านหลังไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ม่านหลังไฟฟ้าเนี่ยพอใส่เกียร์ถอยปุ๊บม่านหลังมันก็จะลงอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ USB นะคะ แล้วก็ AUX ใช้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่ชาร์จไฟปึ๊บ อันนี้ปิดเก็บปึ๊บ ช่องเก็บของค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าที่วางแก้วก็เยอะพอสมควรด้านหน้า2นะคะ ข้างประตูอีกอย่างละ1นะคะ ด้านหลังได้อีกนะคะ แล้วก็ที่พักแขนข้างหลังก็ได้อีกนะคะ Camry เนี่ยคือตอบโจทย์มากลูกค้า คือเป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลและราคาไม่มีตกนะคะ ซื้อเข้าขายออกได้ราคากันดีมากๆนะคะ แล้วก็นี่ลูกค้า กระจกนะคะออโต้ทั้ง4บานนะคะ โชว์ม่านหลังไฟฟ้านะคะ ปึ๊บ อ่ะแล้วถ้าสมมติเราใส่เกียร์ถอยใช่ป่ะ ปึ๊บ น้องก็จะลงเองแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับออปชันเสริมเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะจากกล้องมาด้านหน้านิดนึงมองเห็นไหมเอ่ยลูกค้าจะเห็นว่ามันจะมีรูปรถ2คันอยู่ปลายกระจกนะคะและหลายคนอาจจะทราบแล้วว่ามันคืออะไรนะคะ แต่หลาย ๆ คนไม่ทราบก็เรามาดูไปพร้อม ๆ กันนะคะ เป็น BSM นะคะ BSM คืออะไร เป็นตัวที่ มีรถมาข้างๆอะค่ะ มีรถมาข้างๆนะคะ ไฟสีส้มๆ มันก็จะขึ้นที่ปลายของกระจกนะคะ ไฟรถสองคันเมื่อกี้ก็จะขึ้นแป๊บๆๆๆให้ลูกค้ารู้ว่าโอเค มีรถมาข้างๆนะคะ เป็นการเตือนนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่ม จะไม่ให้แจ้งเตือนตัวเซ็นเซอร์นะคะ นี่ถ้าไม่ชอบเสียงเขานะคะ ก็กดปิดได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นการถลายค่ะลูกค้า ออปชั่นเยอะมากลูกค้าในราคา คือรถคันนี้ป้ายแดงอ่ะแพทอยากจะบอกว่ามันล้านกว่านะ1.3 ล้านนะ แต่ตอนนี้นะคะ เราขายกันอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ยอดจัดได้เต็มนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าได้ไหมอ่ะโอเค อันนี้ได้อยู่ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้ากลมสวยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะ นี่ รถเดิมแท้นะคะ ลูกค้ามีการเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีชนแน่นอนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะใส่ได้เหมือนเดิมไหม <laughs> นี่รถสวยนะคะ ลูกค้าลูกค้าต้องดูนะคะ เวลาซื้อรถนะคะ จริงๆมาที่ RegentHome Car นะคะ ลูกค้าก็มาขอตรวจสอบแบบนี้ได้ หรือถ้าใครดูรถไม่เป็นของเรามีบริการนะคะ ในการตรวจเช็คสภาพรถยนต์แล้วเรียบร้อย มีอะไรเอ่ย แต่แพทจะพาไปชม เพิบ นี่ inspection inspection คืออะไร inspection ของทางวันทุกคานะคะ เป็นรายงานผลการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ ซื้อขายมั่นใจวันทุกคา inspection ช่วยดูแลอ่ะนี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่จะได้เพิ่มความมั่นใจใครดูรถไม่เป็นนะคะ เรามีตัวนี้ให้นะคะใบเซอร์เห็นไหม RegentHome Car นะคะ รถยี่ห้อนี้เลขเครื่องเลขถังนี้ inspection item รายการที่ตรวจสอบเยอะมาก จะบอกให้ว่าตรวจค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้ inspection by certificate นะคะ by one to car one to car นี่ลูกค้าหลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วนะคะ เป็นเว็บไซต์ขายรถยนต์มือสองอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ นี่ อ่ะนี่เป็นรถคันนี้รถอ่ะให้ดูกันใกล้ๆเห็นไหมเอ่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจนทำให้โครงสร้างมีปัญหาและความปลอดภัยนะคะใช่เขียวผ่านแสดงว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีและโครงสร้างรถเขียวผ่านนะคะไม่เคยประสบภัยจมน้ำเขียวผ่านไม่เคยประสบภัยอัคคีภัยเขียวผ่านการวินิจฉัยผ่าน OBD ก็คือเป็นการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ สภาพรถโดยรวมคือดีดีมากๆนะคะบอกแล้วว่ารถที่ RegentHome Car เราดีแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะลูกค้าตรวจหมดเลยที่นั่งเอ่ยการทำงานการปรับการล็อกนะคะสภาพรางใต้เบาะเข็มขัดนิรภัยนะคะ ปึ๊บนี่เขาก็จะถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วก็นี่หมดเลยลูกค้ากันชนด้านหน้าคานรับกันชนหน้าคานรับกันชนหน้าซ้ายฝากระโปรงกระจกบังลมหลังคาคือเอาง่ายๆว่าทั้งคันนะคะลูกค้านี่จะมีแบบนี้ให้เลยนะคะลูกค้ามั่นใจได้ประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายแก้มบังโคลนประตูท้ายกระจกบังลมหลังคือเอาง่ายๆว่าทั้งคันค่ะลูกค้าเยอะมากดู ว่างๆก็ไปนั่งอ่านกันได้นะคะหรือว่าถ้าใครชอบคันนี้นะคะก็ มาดู inspection การตรวจสภาพรถยนต์ได้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะยังไม่มั่นใจอีกสามารถเอาช่างเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะคะและอุปกรณ์ของเขานะคะก็จะมีนี่พวกคู่มือต่างๆนะคะ ปึ๊บ มีกุญแจสำรองก็คือกุญแจรีโมทแบบ2ดอกนะคะ คุ้มมากนะคะลูกค้าได้เหมือนรถใหม่เลยอะ นี่แบบนี้นะคะมี2อัน คุ้มมากทำใหม่หลายพันนะคะ 2-3 พันได้นะคะลูกค้าอันนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวแพทพาดูหน้าห้องเครื่อง คุ้มมากนะคะลูกค้าใครที่ ช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจบ้านอะไรอาจจะไม่ได้ค่อยดีกันมากเลยทีเดียวนะคะอะไร save ได้ก็ save กันไปเนาะก็หันมามองมือสองรถสภาพดีๆเกรด A นะคะพรีเมียมได้เหมือนป้ายแดงไปเลยนะคะการดูแลอีกเรามีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะลูกค้าอ่ะตัวนี้เป็นแบบโช้ค pop-up นะคะฟึบ เปิดขึ้นเลย เครื่องยนต์นะคะนี่เครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะแบตเตอรี่ของบอสนะคะลูกค้าดูนี่ฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบนะคะเดิมแท้มาจากโรงงานลอนรูเม็ดอาร์ค ต่างๆนะคะก็คือ เดิมหมดนะคะแล้วก็นี่ ขอบซิลิโคนข้างๆนะคะยังนิ่มอยู่เลยนะลูกค้า เห็นไหม ปึ๊บนี่นี่นี่ นี่ นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฉนวนกันความร้อนด้านหน้าฝากระโปรงด้วย นี่ถ้าเป็นตรงส่วนของด้านนี้นะคะ ลูกค้า ตัวลายปั๊มสีนะคะของศูนย์นะคะ เดิมหมดนะคะ นี่น็อตสี รอยจุดสีของศูนย์นะคะ ก็ยังอยู่เดิมดีหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์คเอ่ยนี่ ทุกอย่างเดิมนะคะ ทาง RegentHome Car เราขายแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ ประทับใจนะคะ ต้องกลับมาซื้ออีกนะคะ ว้าว สวยมากนะคะคันนี้ลูกค้า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะแพทต้องขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ว่าน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแบบสภาพสดๆเลยนะคะ ว่ารถที่ Regent Home Car นำเข้ามาวันแรกเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย คันนี้นะคะเป็น Honda Accord 2.0e นะคะ ปี 2017 นะคะ ป้ายแดงขายกันประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะคะ แต่ว่าคันนี้เราขายกันอยู่ที่ 825,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นโฉม Minor Change แล้ว หรือโฉมหน้าปี 17 แล้วนะคะ Daylight นะคะ แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบ LED กลางคืนสวยมาก สีขาวนะคะ ลูกค้าไม่ค่อยได้มาบ่อยๆนะคะ สีขาว นี่เป็นล้ออัลลอยนะคะ two-tone ขอบ 17 นะคะ โลโก้ Honda เป็นล้อเดิมนะคะ ยางปี 18 ดอกยางเต็มนะคะ นี่ ลูกค้าเดี๋ยวพัชจะให้ดูโดยรอบนะ ลูกค้า จะบอกว่าคือมาวันแรกก็คือสภาพนี้เลยอะ คือสวยแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นแบบ LED นะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัว Smart Entry เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสามารถเปิดปิดประตูอัจฉริยะได้จ้า นี่แค่นี้แตะแค่นี้นะคะ ก็เปิดได้เลย เดี๋ยวไปดูโดยรวมกันก่อนนะ นี่ ลูกค้าเห็นไหมว่ารถไม่มีชน ไม่มีจมน้ำนะคะ นี่ไฟท้ายทับทิมแดงสวยนะคะ เครื่องยนต์ iVTEC ข้างหลังก็มีคิ้วโครเมียมนะคะ รุ่นนี้เติม E85 ได้สบายๆนะคะ ในส่วนของก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างขวางมากพอสมควรเลยนะคะ ก็คือใส่กระเป๋าเดินทางอะไรใบใหญ่ๆได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีช่องทะลุนี่จากห้องโดยสารนะคะ สามารถทะลุออกมาหยิบของได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ลูกค้าภายนอกเขาสีขาวแต่ภายในนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีดำ เบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนแคมรี่เลย ปรับ แต่คันนี้กระจกออโต้บานเดียวนะคะ ลูกค้า Accord นะคะ เขาไม่ได้ให้ 4 บานเหมือน Camry นะคะ ให้ออโต้แค่บานเดียวนะคะ แต่ว่าพวกกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็มีให้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะลูกค้าไม่มีระบบ เตือนเปลี่ยนเลนนะคะ มารถมาข้างๆไม่มีนะคะ แต่ว่ามีไอตัวของกันไถลเข้ามาเพิ่มนะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ รับสายวางสายจากพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ iPhone ได้นะคะ Siri นะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้พวกเครื่องเสียงต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะที่เขาให้เพิ่มมานะคะ ลูกค้า นี่เขาก็จะได้มาเป็น Econ โหมดประหยัดพลังงานตัวนี้นะคะก็จะได้มานี่เป็น push start อยู่ตรงนี้ แต่ว่าทั้งสองคันนะคะ ลูกค้าก็จะขึ้นอยู่กับการชอบในการขับขี่ของแต่ละคันนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะชอบความแข็งแรงหนึบแน่นเกาะถนนนะคะของ Camry นะคะ ในเรื่องของอะไหล่ก็คือแบบ maintenance แบบถูกมากนะคะ คือ อะไหล่คือถูกมากนะคะ แต่ว่าพอ Accord เนี่ยก็คือก็จะมี ค่าการตลาดของเขาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ ราคาก็จะแข็งตัวมากขึ้นนะคะ การจะมีจอนะคะ ระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็นี่มีกล้องถอย ขอปรับเบาะนิดนึง เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ปึ๊บอ่ะเขามีกล้องถอยปรับเลนนู่นนี่นั่นได้นะคะ ราคานะคะปี 2017 นะคะ ขายอยู่ที่ 825,000 บาทนะคะแอร์นะคะ เป็นดิจิตอลเช่นเดียวกันนะคะ อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า Accord มีจอ 2 จอนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะของแต่ละคนนะคะ บางคนมองไม่จำเป็นนะคะ ก็ได้รถแข็งแรงแข็งแรงแบบ Camry ไปเนาะ feel การชอบต่างกันนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะ ลองดูคลิปแพทก่อนนะคะ แล้วก็เห็นถึงความแตกต่างว่าเป็นยังไง และลองเข้ามาขับมาดูรถจริงได้นะคะ โอเค เบาะนี่นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังแท้เดิมเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก แล้วก็นี่ แต่คันนี้มันเป็นรุ่น E มันเลยจะไม่มีลายไม้เนาะมันก็จะเอาที่เก็บของก็เยอะพอสมควรนะคะ นี่ USB อยู่ตรงนี้ ช่องเสียบของที่จุดบุหรี่ต่างๆ นานาทุกอย่าง นี่ม่านหลังไฟฟ้ามี ช่องเก็บของ โอ้ลูกค้าดูนี่ ช่องเก็บของตรงกลางนะคะ ก็จะมีนี่ พุทเอานะคะ HDMI นะคะ แล้วก็มี USB นะคะ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกมากมายนะคะ คันนี้จัดได้เต็มเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า ลดราคา 825,000 นะคะ จัดเต็มได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ในส่วนของ Accord นะคะ ลูกค้าฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็เป็น pop-up โช้คอัพแบบนี้นะคะ เหมือน Camry เลย อันนี้ก็คือสภาพสดๆยังไม่ได้ล้างนะคะ คือใช้งานจริงใช้งานปกตินะคะ ลูกค้าไม่มีจอดทิ้งนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงนะคะ ก็คือคร่าวๆนะลูกค้าเดี๋ยวเราจะต้องล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์นะคะ เช็คแบตเตอรี่ใช้งานได้ไหมนะคะ ใช้เก็บไฟหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเริ่มต้นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปนะคะ เป็น before and after นะคะของคันนี้ สติกเกอร์บาร์โค้ดเอยมอกเอยลอนเอยทุกอย่างนะคะ รูวงกลมคือกลมเดิมแท้หมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่ รถนะคะ ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกอไม้ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงสภาพใด ๆนะคะ ป้ายแดงราคาล้านกว่าๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็คืออ่ะครึ่งๆกันเลยนะคะ ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ได้สีขาวด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ลูกค้ารถสวยสภาพดีนะคะ ได้เหมือนแบบได้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ ผ่อนยาวๆ สบายๆนะคะ 84 งวดนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องขอบคุณนะคะ แฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่แวะมาชมมาดูคลิปนะคะ ของแพทด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ที่แพทนำมารีวิวทั้ง 2 คันทั้ง Accord และ Camry นะคะ มารีวิวว่าออปชันอันนี้เป็นยังไงคันนี้เป็นยังไงการแตกต่างการขับขี่แตกต่างนะคะ ลูกค้าอาจจะต้องลองมาขับเองนะคะ feel แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องลาไปก่อนนะคะ ฝาก RegentHome Car ด้วยนะคะ คิดจะซื้อรถมือสองต้องนึกถึง RegentHome Car นะคะ ราคาดีราคาโดน โปรโมชั่นเด็ดนะคะ ต้องที่นี่ RegentHome Car เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ